เครื่องกีดขวางการละสัญญาติผขุทั้งหลายผขุใดหนอยังเป็นผู้มีความพอใจในความคลุกคลีกันเป็นหมู่หมู่ยังมีความยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่หมูยมมใใยย่ยังตามประกอบซึ่งความพอใจในความคลุกคลีกันเป็นหมู่หมู่ยังมีความพอใจในคณะยังยินดีในคณะยังตามประกอบซึ่งความพอใจในคณะผิที่ขุนั้น จากมาเป็นผู้อยู่เดี่ยวโดดอภิรมในความสงบสงัดดังนี้ข้อนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เป็นไม่ได้เมื่ออยู่เดี่ยวโดดไม่ได้และไม่อภิรมในความสงัดอยู่ยังจักสามารถถือเอาซึ่งนิมิตแห่งจิตดังนี้ข้อนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เป็นไม่ได้เมื่อไม่อาจถือเอาซึ่งนิมิตแห่งจิตแต่ยังจักทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์ได้ดังนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เป็นไม่ได้เมื่อไม่ทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์แล้วจักทำสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ดังนี้ข้อนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เป็นไม่ได้เมื่อไม่ทำสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ได้แล้วจากละสัญโย์ทั้งหลายได้ดังนี้ข้อนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เป็นไม่ได้ เมื่อไม่ละสัญญทั้งหลายแล้วจะทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานดังนี้ข้อนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เป็นไม่ได้พิกุทั้งหลายพิกุนั้นหนอไม่เป็นผู้มีความพอใจในความคลุกคลีกันเป็นหมู่หมู่ไม่มีความยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่หมู่ไม่ตามประกอบซึ่งความพอใจในการคลุกคลีกันเป็นหมู่หมู่ไม่มีความพอใจในคณะไม่ยินดีในคณะ ไม่ตามประกอบซึ่งความพอใจในขณะผู้โดดเดี่ยวนั mein ้น <ini จักอภิรมในความสงบสงัดอยู่ได้ดังนี้ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้ผู้เดียวโดดเมื่ออภิรมในความสงบสงัดอยู่จักถือเอาซึ่งนิมิตแห่งจิตได้ดังนี้ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้เมื่อถือเอาซึ่งนิมิตแห่งจิตได้อยู่ จักทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์ได้ดังนี้ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้เมื่อทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์ได้แล้วจักทำสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ได้ดังนี้ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้เมื่อทำสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ได้แล้วจักละสัญญต์ทั้งหลายได้ดังนี้ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้ เมื่อละสัญญต์ทั้งหลายได้แล้วจักทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้ดังนี้ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้แล